สวัสดีค่ะพี่น้อง ขุดหลักเพิ่มพี่น้องเอ้ย สองมื้อเลย เห็นอาลีมาเช้านี่สองมื้อเลย
มันสวยพอแฮงเลย
ตะเว็นบ่อันนั้นซื่อ
บ่
9 โมงเลย
เออ แต่เก่าลาวมา 9 โมงกว่านะ 9 โมง 10 โมง อาลีมาแต่เก่านะ
หินก็มันจะเกินนะฮะแค่นี้
โพดโพพูน หมากหินกับพงหิน ฝังเสาแล้วก็สตะนางมาล้อม สิสั่งเสามาเพิ่มอีกได้นี่
บ่พอบ่
สั่งมาประมาณจัก 20 กว่าแหละ 20 ประมาณ 20 นี่แหละ เผื่อไว้
มึงไปไสนี่
สิไปไส กูสระผมอยู่ตลอดมึง
อ๋อ สิไปหาหมอ
อาเทนว่าพาอาไปเอ็กซเรย์เบิ่ง
เอาได้ดิ
เอาหักแหละ
บ่เปิด
ฮะ
เอาได้
เอาหัก พาไปเอ็กซเรย์เบิ่งว่าซั่น มันเป็นแนวใด ไอ้เล่ ไอ้เล่ ถืกเลขบ่
เจ้ามาทอนเงินถืกเลขนะ ไปกินขนมเด้
ถืกเลขบ่อยู่ทืนนี่ตลอดมึง
กูได้ถืกเลขนะ
อยู่ทืนนะได้เฮาว่าเบิด 100 กว่าบาทนี่
บ่ถืกได้ซะนะ
มื้อก่อนกูเบิดตั้ง 360 พุ้น
ถืกเท่าไหร่นะ
ถืก 5 บาท อาเทนให้เอา 10 บาทก็บ่ 10 บาท เอา 5 บาท
ได้ 15 บาทบ่
กะแกงบ่
ฮะ
ไอ้ควาย
วาย
ควาย
ถืก 10 บาท อาเทนนั่น
อัน
ซื้อ
ผมก็เลยบ่ซื้อ โอ้ย ซื้อแล้ว
คือบ่บอกหนูบ่
ฮะ ก็เนี่ยเราบอกว่าเราพันหนึ่ง เราบอกให้ซื้อเลข
เออ มันบ่ได้จะสิพันคิวคือกันนะ
ไปซื้อแล้วมันอั้น เขาก็เลยบ่เอา ออก 09
มันได้เครื่องค่ายแต่ละน้องเอ้ย มันได้เครื่องค่า
อ้าว เยินบ่ได้อั้น
เออ เยินบ่ได้อั้น เยินได้เต็ม แต่ว่าของผู้อื่นอั้น ของไผนี่ ของอีแลนก็อั้นบ่วะ
อั้น
อีแลนก็อั้น
ของอีแลนแห่งอั้นหลาย
โหโห พี่น้องเอ้ย เลขลาวก็อั้น
ไปได้ปฏิไปคืนนี่ซะเอื้อ คักบ่คนหลายบ่เขาเอื้อย
เมาเลย
คนหลายอยู่แต่กับเนาะเปิดใหม่ยังบ่ปานใดได้
ตีแต่
ตีปากช่อง
อยู่ปากซองเฮ้ย
จะได้มองแสงไฟมาหมับมาหมับ
เอ้าก็ปากซองก็แสงไฟมามับ
มานะทั้งนั้นนะ นักกู้
บ่ได้ไปนะครูนะ ปากซองซิตี้เปิดมื้อแรกก็เลยไปเช็คเบิ่ง
ไปอุดหนุนมา
ไปเช็คเบิ่ง
เรียกว่าไปอุดหนุน รักมันออกมา
คุณนาวก็ยังบ่ลงมาอยู่ สิเฮ็ดแนวใดก็กุ้งปานนี้บ่เอามาแช่บ่
บ่ฮู้แล้ว
นี่ไง
อัน เลี้ยงเด็กน้อย
เขาเลิกเพนหัวแม่นบ่
ก็แช่ไว้ลองกุ้งเอาเข้าไปช่องแข็งให้เนาะ เพื่อสิมันหยังอีก
ลวกเอาเหรอวะ
ลวกเอาบ่ ทั้งเบิดน่ะ60เสาพี่น้องยังบ่พอ สั่งมาเพิ่มอีก80เสา ยังมาเพิ่มอีก20ยังบ่พออีก20เอามาเพิ่มอีก20
ว่าให้มัน เสื้อดูเดียวิ่งมันกลับคืน กลับคืนสภาพเดิม
ลักหัว ฟังลักหัว
ถ้ามันโดดอีกแล้วห้องมันยังหวะ
บาดนี้เนี่ยย่านอันนั้นอยู่เอาเอ้ย ไปเอ็กเบิ่งให้พาไปเอ็กให้ข่อยนี้
แม่นให้เจ้าเอาแล้วพาไป
อ๋อ
เจ้าผู้หมองผู้จักหมอง
จักเพิ่นอยู่หรือบ่เด้มันก็ได้
เสวยนะก็ยังบ่แพงไปเอื้อย
เอ้ยไปสิเสวยหั้นแหละ สิพาอาวไปเอ็กซเรย์เบิ่งก่อนพี่น้อง พาไปเอ็กซเรย์เจอก็ กินข้าวใส่ชุดซะก่อนแหล้วเฮ้ย ยังจุกอยู่อ้าวก็ได้ยัง บักแซ่บขึ้นกระโดดเหยียบพี่น้องเอ้ยพอแล้วนอนอยู่ขึ้นกระโดดเหยียบ ความดื้อ คนบ่คนบ้าใหญ่ กิ๊ก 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 โอ้ยบ่สนนำข่อยเลยนั่นเนาะ
ร่างกายสมบูรณ์พี่น้องไปนำโอ้ยถึงอาลูกแป้นตัวบ่ลุง
กิ๊ก จ๊ะ จ๊ะ
ขอใส่เสื้อผ้าอีเอื้อย
กินข้าวก่อน สองสามคำ
ไปใส่เสื้อผ้าแล้วก็กินแล้วก็ไป
กินข้าวแล้วจะมาใส่เสื้อผ้า
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณอา ไม่ได้เหรอ
สบายดี โทรศัพท์ตายแล้วค่ะ
โอ้ย พี่น้องข่าวร้าย
ไม่ได้ อ้าย พาเอาไปหาหมอ
ค่ะ
ฮะ เออ เขาพา
เดี๋ยวเรากินข้าวสองสามคำก่อน พาไป ข้าวก่อน
เอาโทรศัพท์ตายอยู่นะ
เอ้ย คุณไปเปลี่ยนชุด คุณอายังบ่ลงมาเลยได้ ยังบ่ได้ออกจากห้องซ้ำ คุณอาน่ะ
เดี๋ยวมันขาด
ปุ๊บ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 
มาโรงเรียน
เมื่อวานนี้แม่มาขายเครื่อง
แม่น
ดีแต่บ่มาปั๊บแม่มาเนาะ ว่ามันแซ่บบ่อันนี้ เฮาก็เคยกิน เฮาบ่เคยใส่เกลือ
แบบมาม่านี่แหละ
เออ ก็มันก็แซ่บ แต่มัน
มาส่งเอื้อย มาแล้วมาเห็นหมู่หลาย อันหมู่สะเพิ่นน่ะ แล้วบ่อยากเมือ เฮาอยากเขียนไปญาติปื้มเอื้อยแล้วมาเขียน แม่แล้วก็ซื้อปื้มซอให้
บ่ได้ไปเอาทำแล้ว
มันหายไปเอาจ่ายเงินบาทเมื่อวาน
เอ้ย ลืมใช้สากไว้ ลืมถือขึ้นไปนำ แบตก็จังว่าสากเข้าซะ
บ่มี เขาว่าบ่มีเงินเนาะ
เคยสากไปไว้ เคยมาสากสาก
ร้านนี้แล้ว
มันมีเงินบาท มันจะหาย มันมาขึ้นมาโลกวานนะ
เดี๋ยวขึ้นไปเปลี่ยนชุดก่อน ลงมาใหม่ นอน คือพาเอาไปกวด ลูกก็ดื้อเนาะ พี่น้องเนาะ แล้วลูกดื้อไอ้เชี่ย ถ้าห้ามบ่ระวังก่อน เก็บ จ้ะ
ยังก็ได้นะ ไปเวียก คุณมาแบกของเจ้า
เฮ้ย ไปเวียกแล้ว ไปหาผัวใหม่แล้ว ย่างขึ้นเทิงพี่น้อง ไปหาเปลี่ยนชุด เตรียมพาเอาไปโฮงหมอ ไปเช็คสุขภาพ ไปเช็ค ไปตรวจ ไปเอ็กซเรย์ ไปอิหยังเนาะ ก็อยากฮู้ว่ามันเป็นหยัง เพราะว่ายังเจ็บอยู่ ดีแต่เลือดบ่ตกโครง จังว่าเลือดตกโครงบ่จัก แต่ว่าบอกให้เพิ่นโฮมอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจั่งลงมาใหม่เนาะ ไอรีสู้สู้ ไอรีสู้ตาย ไอรีสู้สู้ <laughs> เพิ่นได้เหื่อได้แฮงเนี่ยพี่น้อง มื้อนี้ มื้อวานนี้ มื้อวานนี้เพิ่นสิตายติ <laughs> เพิ่น
แช่เบิดคืน กลับไปติ ล้อสิปี้ ป้าสิอยู่ไปได้วะ มันสิบ่ปี้วะ
ไปทีละเสาละเสานะ อลี
เสามันคือว่าเบาโพด
เบาก็ไคกว่ามันหนักละว่า โอ้ย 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 เอาลง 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 เอาไปทีละเสาหั่นแหละ
สองเสาก็ค่อยไป บ่ได้แล่น
ไปซะ
มันอยากมันก็ลึกลง
เพิ่นอู้แล้วพี่น้องทางนี้ก็ได้ กินข้าวแป๊บนึงเด้อ อ้าวเด้อ จะมีป่นปลา ป่นปลา ป่นปลาแห้งกับป่นปลาเปียกพี่น้อง กับข้าวเฮามื้อนี้ แล้วก็มีปลาหมึกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ อ๋อ สองสามตัวนะ อิหยังมาถามอิหยัง โอ้ย ก็เลยสินอน ยังกินอ่ะ ยังกินข้างหูน่ะบ่ โอ้ย หัวละลาย จ๊ะ อยู่ไส อยู่ไส ขายอยู่ไส
เอื้อนเขาอันเป่าแป้งซื้อเขา
ขายใส่ว่า โอ้ย เข้าใจนำคุณอาดิ พากินข้าวเลย พาไป พาคุณอาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ